ว้าว ข้าวไข่เจียวฮะ มื้อนี้ มื้อกลางวัน ลูกสาวทำให้นะ กลิ่นหอมมากๆเลยเนี่ย ชื่นใจเลย ไข่เจียวกินร้อนๆอร่อยฮะ ถ้ามันเย็นชืดแล้วมันจะไม่อร่อยเลย เนี่ย กลิ่นมันหอมมาเนี่ย
ช่องจิตในสารภี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ มากินข้าวกัน นี่ ข้าวไข่เจียว ร้อนๆเลย อันนี้ฝีมือลูกสาวน้องนุก คงวัตถุดิบหายาก มื้อกลางวันนะ ก็ทำไข่เจียวให้ป๊า ถามว่ากินไหม ง่ายๆก็เอาเลยครับ น้าเล็กไม่ได้ยุ่งยาก อะไรก็ได้ อร่อยครับ กลิ่นหอมแล้วก็ใส่หอมไปด้วยนะ ซอยพวกหอมแดงไป ก็ดีฮะ ใส่หอมไปด้วยมันจะทำให้ ช่วยคลายเรื่องหวัดนะ กลิ่นหอมนะ ไข่เจียวร้อนๆนะ ข้าวสวยร้อนๆ เข้ากัน อร่อย อาหารแต่ละมื้อก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอก เดี๋ยวพอเขาไปเรียน <coughs> เดินทางน่าจะพรุ่งนี้ ก็ต้องดูว่าในบ้านจะเหลืออะไรไว้บ้างนะ ให้เขาต้องไปซื้อมาม่า ไข่ ปลากระป๋องมาตุนไว้ เดี๋ยวเราอยู่คนเดียวก็สามารถที่จะ <coughs> ทำได้ ทำกินได้ คือ <coughs> เราต้องพยายามฝึกชีวิตนะฝึกการใช้ชีวิตที่มันเรียบง่าย อย่าไปอะไรที่มันยุ่งยากอะไรที่มัน วุ่นวายมากเกินไปนะ ถ้าเราไปอยู่ในธรรมชาติท้องไร่ท้องนาหรือตามป่าเขาเนี่ย อะไรเราก็ทำได้ ปลาตัวหนึ่งมาย่างนะก็ทำได้หรือย่างตำน้ำพริกอะไรเงี้ยเอาง่ายๆ คือเรื่องทำอาหารน่ะ น้าเล็กบอกไม่ถนัดนะ คือ ถ้าทำได้ไหมทำได้ แต่ไม่ค่อยชอบทำ เพราะสมัยที่ เรียนอยู่มัธยมเนี่ย ก็ทำกับข้าว กินเองเท่านั้นแหละนะ ทำต้มยำทำยำนะ ผัดอะไรอย่างเงี้ย ก็กินได้นะ ไม่ใช่กินคนเดียวกินกับเพื่อนนะ ทำเวร ทำ เป็นเวรทำอาหารในแต่ละวัน แต่ถ้าอยู่บ้านตัวเองก็ไม่เคยทำ ยกเว้นว่าคนอื่นก็จะไม่ว่างเขาไม่อยู่ <coughs> ก็ทำง่ายๆ ทำไข่เจียวนะทำผัดอะไรง่ายๆ คือไม่ใช่ว่าไม่ทำนี่คือทำไม่เป็นเลยไม่ใช่อย่างนั้น ทำได้นะตำน้ำพริกก็ทำได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยอยากทำ แต่ ให้เป็นคนหาชอบนะ หาปูหาปลาหาอาหารหาผักหาอะไร ชอบมาก บอกมาวัตถุดิบอยากได้อะไรเดี๋ยวไปหาให้ ไม่ใช่หาอย่างเดียวนะบางทีปลูกด้วยซ้ำนะ สมัยเด็กๆเนี่ย ต้อง ทำสวนเองนะ ปลูกพริกปลูกหอมปลูกกระเทียมนะปลูกมะเขือ ต้องปลูกเอง แม้แต่บ่อน้ำเนี่ย แถวอีสานก็จะเรียก สางนะก็คือขุดบ่อสี่เหลี่ยมนะ กว้างประมาณ1 เมตรนะ กว้างคูณยาวประมาณสัก1 เมตรกว่าๆอะไรประมาณนั้นนะ ลึก ประมาณสัก ท่วมหัว2 ต่ออะไรประมาณนั้น ประมาณ 4-5 เมตร อันนั้นขุดเอง ต้องขุดเองนะฮะอยู่ในที่ของตัวเองขุดเอง ขุดลึกลงไปจนมันมีน้ำอ่ะ สามารถที่จะเอาน้ำมารดผักได้ นั่นคือ วิถีพวกเรานะ มันก็มีความภูมิใจตรงที่เราสามารถขุดบ่อน้ำ เองได้แล้วก็เอาน้ำนั้นนะ มารดผัก ที่เราปลูก แปลงผักอะไรขุดเองหมดนะ ไถเอง นะไถโดยใช้ควายนี่ก็ไถเอง หรือว่าถ้าเป็นแปลงเล็กก็ขุด น้าเล็กไถนาเป็นนะไถควายอะ โดยใช้ควายเป็น ที่ลากอะ เสร็จแล้วก็ต้องทำรั้วเองนะ รั้วกันที่พวก ไก่พวก สัตว์ต่างๆที่จะเข้าไป ทำร้ายผักเราไปกินผักเรา ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกลำปอ นะ ปอแก้วนะ ปอเนี่ย ที่เขาไปลอกเอา เชือกเอาอะไรเปลือกอะ มาทำเชือกทำอะไรขาย นั่นแหละ ก็ต้องเอามาสานเองสานทำ รั้วทำกำแพงเอง ไม่ใช่ตัวโตนะตอนนั้น ก็คือประมาณสักป.6 นะประมาณป.6 ป.5 ป.6 นะป.5 ป.6 นี่ก็เท่ากับ 12 11 12 ประมาณนั้น เหมือนกับความรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นวัยรุ่นเริ่มเป็นหนุ่มแล้วต้อง ทำอะไรด้วยตัวเองอะไรทำนองนั้น นี่แหละวิถีของ คนอีสานส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็เลยสามารถที่จะทำเรื่องของงานเกษตรงาน ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรได้หมดนะ ไม่ต้องมาเรียนเพิ่มเติมสมัยที่ <coughs> บางคนเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องของการปลูกผักตั้ง ตอนที่ อายุมากแล้วนะ มันไม่เหมือน เด็กอีสานเนี่ย ก็ว่าหัวเท่ากำปั้นก็สามารถที่จะ ปลูกผักเป็นแล้วนะ วันนี้ไม่มีอะไรก็กินข้าวไข่เจียวก็ เล่าเรื่องราวดีๆนะประสบการณ์ให้ฟังกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ